สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ เมื่อเช้าได้เข้าไปดูช่องพ่อเอกเนาะพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้เข้าไปดูเห็นพ่อเอกกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะได้พากันไปเดินดูบ้านใหม่เนาะไปดูความคืบหน้าว่าบ้านงานที่บ้านใหม่นี้มันไปถึงไหนแล้วเนาะน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เดินเข้าไปดูบ้านไปดูที่ช่างเขาตกแต่งภายในอ่ะอืมสภาพบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่สวยงามมากๆเลยนะครับ ตกแต่งภายใน ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งที่ตกแต่งเนาะสวยงามมากๆเลยอ่ะบ้านหลังนี้นะ เป็นที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเด็กอายุ สิบหก สิบเจ็ด ปีนี่สามารถหาเงินเนาะด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเองมุมานะเนาะจนสร้างบ้านได้สำเร็จนะครับ เป็นที่น่าปลื้มใจเนาะปลื้มปิติสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋งประสบความสำเร็จเนาะหายากมากนะครับเด็กอายุ สิบหก สิบเจ็ด ปีนี่หาเงินเนาะสร้างบ้านของตนเองผมเองแก่ป่านนี้แล้วผมยังไม่มีบ้านของตนเองเลย <laughs> นี่แหละครับเขาเรียกว่าบุญวาสนาเนาะบุญวาสนาของใครก็ของมันเนาะแต่กว่าที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะประสบความสำเร็จมีบ้านของตนเองได้นี่มันก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเองเนี่ยก็ฝึกฝนร้องเพลงซึ่งเป็นสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบนะรักในการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับตั้งแต่อายุอนุบาลเลยเนาะน้องชอบร้องเพลงตอนนั้นก็แม่หน่อยก็ได้สอนได้ฝึกร้องเนาะจนน้องได้เรียนหนังสือนะก็มีครูอาจารย์เห็นแววนะก็ได้สอนเนาะสอนน้องอุ๋งอิ๋งฝึกฝนมาเรื่อยๆจนพาไปสมัครการแข่งขันเนาะได้รางวัลมาหลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียวเนาะได้ถ้วยรางวัลมาก็เยอะแยะเนาะในวัยเด็กๆนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยฝึกฝนมา ในสิ่งที่ตนเองรักตัวเองชอบนะครับ กว่าจะมาเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันนี้เนาะน้องอุ๋งอิ๋งเองเนี่ยก็มาด้วยพรแสวงนะพรแสวงและพรสวรรค์ บุญเก่า หนุนนำด้วยเนาะจึงมาเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะที่โด่งดังในปัจจุบัน เพราะว่ารักในเสียงเพลงรักในสิ่งที่ตนเองชอบไงนะจึงเดินตามฝันนะมาหาพ่อโจได้เป็นนักร้องได้เป็นหมอลำนะสมปรารถนา ก็เพราะการฝึกฝนของตนเองนั่นแหละครับ บรรดานักร้องหมอลำรุ่นน้องเนาะที่จะเจริญรอยตามพี่อุ๋งอิ๋งเนาะ ก็ต้องอดทนนะอดทนฟันฝ่านะเพราะว่าพี่อุ๋งอิ๋งกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นี่พี่เขาก็ต้องฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ขอให้น้องๆรุ่นหลังเนาะที่เจริญรอยตามพี่อุ๋งอิ๋งเนาะเห็นดูพี่อุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างเนาะพี่เขาก็ฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กๆเลย เราอย่าท้อถอยเนาะอย่าไปเปรียบเทียบคนที่เขาดังกว่านะครับ อย่างน้องอุ๋งอิ๋งเองเนี่ยเขาก็ไม่เคยไปเปรียบเทียบกับใครเลยนะครับ ไม่เคยคิดว่าตนเองนี่เหนือใครนะครับน้องก็เป็นปกติธรรมดาสิ่งที่น้องดังขึ้นมาได้เพราะว่ามันเป็นบุญเก่าวาสนาของเขานะ กว่าจะมาเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ก็ฝึกฝนมาตั้งนานนะครับ จนประจวบเหมาะจังหวะเหมาะนะถึงจะได้เกิดมาเป็นดาวเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจนปัจจุบัน แต่สิ่งนี้แหละครับสิ่งที่เราได้เป็นดาวเนี่ยเราจะรักษามันยังไงให้มันอยู่คงทนยืนนานที่สุดเท่าที่จะนานได้นี่นะครับช่วงที่เราเป็นดาวนี่แหละ เราจะต้องทำตัวยังไงเนาะให้รักษาความดังความปังของเราได้ตลอดมันก็อยู่ที่การ ทำตัวเองเนาะมันก็อยู่ที่การประพฤติตัวปฏิบัติตัวนั่นแหละอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย นะ ประพฤติปฏิบัติตัวเป็นคนรากหญ้าเป็นคนปกติธรรมดา ไม่ได้เย่อหยิ่งจองหองนี่มันเป็นนิสัยเดิมของน้องนะทำให้พ่อแม่ เอฟ ซี รักนะ ประจวบกับว่าเสียงร้องของน้องก็เพราะนะนะสิ่งสิ่งต่างๆเนี่ยจึงรวมหลอมรวมกันทำให้น้องอุ๋งอิ๋งประสบความสำเร็จในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ไปที่ไหนไม่มีใครที่ไม่รู้จักอุ๋งอิ๋งเลยนะครับอิทธิพลของหมอลำทุกวันนี้นะ แผ่ไปทั่วประเทศไทยเลย สมัยก่อนมันไม่มีโซเชียลใช่ไหมมันก็รู้จักกันในวงแคบๆแค่ภาคอีสาน แต่ตอนนี้ มีโซเชียลนี่ไปถึงทุกภาคเลยนะครับอิทธิพลของหมอลำเนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งนี่ไปทุกหัวระแหงเลยนะ ที่มีคนรู้จักอ่ะ ตั้งแต่คนที่ไม่เคยดูหมอลำเลยอ่ะเพิ่งมาเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเขารู้จักน้องอุ๋งอิ๋งเขาก็เลยติดตามดูหมอลำเนี่ย น้องอุ๋งอิ๋งนี่มีอิทธิพลมากๆเลย สำหรับท่านที่ไม่เคยดูหมอลำกลับมาดูหมอลำเพราะน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยผมเองก็เหมือนกันผมก็ไม่เคยดูหมอลำ มาเห็นน้องอุ๋งอิ๋งคลิปแรกใช่ไหมผมก็ชอบเลยเนี่ยคนจะดังจะปังได้มันไม่ใช่ว่าใครจะดังได้ง่ายๆนะมันอยู่ที่บุญวาสนา ยกตัวอย่างง่ายๆแบบน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องดังตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับที่ออกโซเชียลอะ มาออดิชั่นเพลง อ่า ฮักลาที่ผาแต้มของพี่น้ำฝนนะลดาวันอะ ที่น้องอุ๋งอิ๋งมาร้องออดิชั่นเพลงนี้แหละเป็นเพลงแจ้งเกิดทำให้น้องอุ๋งอิ๋งเกิดมาเป็นดาวเต็มตัวเลย เนี่ยแค่คลิปแรกน้องก็ดังเลยออกโซเชียลครั้งแรกอันนี้มันเป็นบุญวาสนาของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับสำหรับหมอลำรุ่นน้องๆที่ จะเข้าวงการที่เอาพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะครับเป็นตัวอย่าง ก็อย่าได้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนที่เขาดังกว่านะครับเราตั้งใจฝึกฝนเอา เนาะวันหนึ่งก็ต้องประสบความสำเร็จนะหากบุญวาสนานำพานะประสบความสำเร็จแน่นอน สังเกตดูนะ นางเอกหมอลำ หรือว่านักร้องหลายๆท่านนะที่มี สุ้มเสียงในไพเราะมากเลยหน้าตาก็สะสวยแต่แล้วทำไมเขาไม่ดัง นี่มันก็อยู่ที่บุญวาสนาเนาะแข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้แต่แข่งบุญวาสนามันแข่งกันไม่ได้จริงๆนะครับ น้องๆที่จะเอาพี่อุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างก็ อย่าได้ท้อถอยเนาะฝึกฝนเอาเนาะ อย่างพี่อุ๋งอิ๋งนี่ฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะกว่าจะประสบความสำเร็จนี่ใช้เวลานานโอ้โหเลยนะ นะครับอย่าอย่าท้อถอยเนาะสำหรับนักร้องหมอลำรุ่นใหม่ๆที่ เจริญรอยตามพี่อุ๋งอิ๋งเนาะ และก็น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับ เป็นปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งนะของสังคมไทย ไม่ทราบเป็นเพราะเหตุใดเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านเคยสังเกตไหมครับ เลข ของน้องอุ๋งอิ๋งนี่มักจะถูกมักจะเข้าประจำเลยนะครับไม่ว่าจะ ตอนที่ครั้งแรกที่ไปศาลเจ้าแม่ฮันนี่ใช่ไหม ตัวเลขของน้องอุ๋งอิ๋งจับอะเข้าเต็มๆเลยนะ บ่อยๆเลยบ่อยๆครั้งเลยแม้กระทั่ง ป้ายทะเบียนรถของพ่อการชัยอ่ะน้องอุ๋งอิ๋งพูดว่าเลขออกป้ายทะเบียนรถพ่อนี่แหละเห็นไหมออกจริงๆเลยนะ แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งที่น้องอุ๋งอิ๋งเขียน ที่หน้ารถอะ หน้ารถของใครเนาะผมจำไม่ได้แล้วเขียนเป็นตัวเลขนะเจ็ดแปดเก้าหรือเจ็ดเก้าแปดนี่แหละมันออกสองตัวท้ายตรงๆเลยอ่ะมีคนถูกเยอะเลย และครั้งนี้ก็เหมือนกันน้องอุ๋งอิ๋ง กับพ่อเอกใช่ไหมเตรียมตัวที่จะไปงานคอนเสิร์ต การกุศลอ่ะ บังเอิญพ่อเอกกับน้องอุ๋งอิ๋งก็เดิน ไปที่ริมน้ำนะน้องอุ๋งอิ๋งก็ถามพ่อเอกว่าอันนี้มันแม่น้ำอะไรพ่อเอกก็บอกว่าลำน้ำชีเนาะ บังเอิญบังเอิญน้องเอามือไปแตะเสา โดยไม่ได้ตั้งใจแหละน้องไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็มี เอฟ ซี ตาดีเนาะไป เขาเรียกว่าอะไรไปซูมเห็นตัวเลขอะ <laughs> <laughs> ตัวเลขนี้หรือเปล่าเนาะ แต่ว่ามีบรรดา เอฟ ซี นี่คอมเมนต์กันเยอะแยะมากเลยนะครับตัวเลขที่น้องอุ๋งอิ๋งแตะเสานี่ผมมองเห็นเป็น สามเก้าหกนะที่ผมมองนะผมเห็นเป็นสามเก้าหกแต่ไม่รู้ว่า เอฟ ซี ทุกท่านจะมองเห็นเป็นเลขอะไรกันนะเนาะ อันนี้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับอันนี้ไม่ได้บอกให้ซื้อให้อะไรนะครับแค่ ตั้งข้อสังเกตว่าเลขน้องอุ๋งอิ๋งนี่มักจะออกเป็นประจำเลยนะครับบรรดาคอหวยเนาะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบตัวเลขชอบเล่นหวยเล่นเบอร์นะ ก็อย่ามองข้ามนะครับเลขเสาน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย น้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้ชี้นำนะน้องไม่ได้ตั้งใจแต่มี เอฟ ซี ตาดีนะไปซูมเห็นตัวเลขขึ้นมา <laughs> ผมเห็นชัดเลยผมเห็นเป็นสามเก้าหกนะครับใครเห็นเหมือนผมบ้างก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับไม่แน่นะครับงวดนี้อาจจะมาก็ได้นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็น ผู้มีบุญมาเกิดนะน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นเจ้านางน้อยแห่งเมืองคูขันกลับชาติมาเกิดเป็นน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นผู้ที่สร้างความเจริญรุ่งเรืองแก่องค์กรเป็นผู้สร้างความรื่นเริงความสุขทางใจให้แก่บรรดาพ่อพ่อ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับน้องเกิดมาเพื่อให้เกิดมาเพื่อให้ความสุขบรรดา เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ คลิปนี้ไม่ได้ใบ้หวยนะครับแต่สิ่งที่ผมมองเห็น <laughs> ผมเห็นเป็นสามเก้าหกนะครับทุกท่านเห็นเหมือนผมไหม